สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องการดูแลตัวเองในฤดูกาลต่างๆนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ฤดูกาลต่างๆไปแล้วใช่ไหมคะซึ่งในประเทศไทยของเราก็จะมีทั้งหมดกี่ฤดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ 3 ฤดู ซึ่งได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนั่นเองค่ะ
การดูแลตนเอง ในฤดูต่างๆค่ะเด็กๆเริ่มจากฤดูร้อนค่ะ ฤดูร้อนก็จะมีอากาศร้อนใช่ไหมคะแสงแดดจ้าค่ะเด็กๆก็อย่ายืนตากแดดเป็นเวลานานนะคะอาจจะทำให้หน้ามืดแล้วก็เป็นลมได้ค่ะและก็ควรสวมเสื้อผ้าที่ระบายความร้อนได้ดีค่ะเด็กๆและที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆค่ะหรือถ้าเด็กๆจะออกไปข้างนอกก็ควรสวมเสื้อแขนยาวหรือสวมแว่นตาแล้วก็หมวกเพื่อกันแดดด้วยค่ะ ต่อไปค่ะฤดูหนาว ฤดูหนาวอากาศก็จะหนาวใช่ไหมคะเด็กๆเราก็ควรสวมเสื้อผ้าหนาๆค่ะ และพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์และก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ ฤดูหนาวนะคะเด็กๆก็ควรจะดูแลตัวเองสวมเสื้อผ้าที่หนาๆแต่ถ้าเด็กๆไม่สวมเสื้อผ้าที่หนาๆจะเป็นยังไงคะ เด็กๆก็จะไม่สบายใช่ไหมคะเป็นหวัดหรือไอนั่นเองค่ะเด็กๆก็จะได้ไปหาคุณหมอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ควรดูแลตัวเองโดยการสวมใส่เสื้อผ้าที่หนาๆนะคะ และที่สำคัญ ดื่ม น้ำอุ่นๆหรือรับประทานอาหารที่ร้อนๆเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนั่นเองค่ะ ฤดูต่อไปนะคะก็คือฤดูฝนนั่นเองค่ะเด็กๆฤดูฝนอากาศก็จะชื้นนะคะเด็กๆและเราก็ควร ทานอาหารที่มีประโยชน์และก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเหมือนกันค่ะและเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะเด็กๆก็ควรจะพกร่มเสื้อกันฝนด้วยนะคะเพื่อถ้าฝนตกเราก็จะได้หยิบมาใช้ได้ทันท่วงทีค่ะและควรจะทำตัวเองให้แห้งอยู่เสมอนะคะเด็กๆถ้าเราเปียกหรือว่าตากฝนเด็กๆก็อาจจะเป็นหวัดหรือไม่สบายใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเป็นหวัดหรือไม่สบายก็ต้องทานยาและไปหาคุณหมอด้วยค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะ ว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ออกมาในฤดูฝนนั่นก็คือยุงนั่นเองค่ะยุงก็จะเป็นพาหะนำโรคมากัดเด็กๆแล้วก็อาจจะเป็นไข้เลือดออกเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าให้ยุงกัดนะคะ
Hello everybody. Today we are going to learn the vocabulary about taking care of yourself in every season. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆนะคะ การดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ในฤดูร้อนนะคะ เด็กๆ ออกไปตากแดดเป็นเวลานานๆได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ไม่ได้นะคะ เพราะการตากแดดนานๆ อาจจะทำให้เด็กๆ ไม่สบายเป็นหวัดได้นะคะ ซึ่งเราจะต้องดูแลตนเองในฤดูร้อนโดยการไม่ตากแดดนะคะ ไม่ตากแดดในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า keep out of the sun. Keep out of the sun. Keep out of the sun แปลว่าไม่ตากแดดนะคะ แล้วในฤดูฝนนะคะ เด็กๆ เด็กๆ ตากฝนได้ไหมคะ ไม่ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะทำให้เด็กๆ ไม่สบายเป็นหวัดได้นะคะ ไม่ตากฝนในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า keep out of the rain.
Keep out of the rain. Keep out of the rain แปลว่าไม่ตากฝนนะคะ ส่วนในฤดูหนาวนะคะ อากาศก็จะหนาวนะคะเด็กๆ เด็กๆจะต้องทำร่างกายของตัวเองให้อบอุ่นนะคะ ทำร่างกายให้อบอุ่นภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า keep warm. Keep warm. Keep warm แปลว่าทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ See you again next week. Bye bye.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆ เข้าสู่คลาสเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะคำศัพท์ที่เราซื้อเอามาสอนเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นประโยคยาวนิดหน่อยนะคะ แต่เด็กๆ ค่อยๆ ฟังเราซื้อแล้วก็พูดตามนะคะ อย่างแรกนะคะคือเราจะไม่ตากฝนนะคะคำว่าไม่ตากฝนในภาษาจีนเราพูดว่าปู้หลินหยู่ ปู้หลินหยู่ ปู้หลินหยู่และคำศัพท์ต่อไปนะคะ คือคำว่าไม่ตากแดดค่ะ ไม่ตากแดดเราพูดว่าปู晒太阳ปู晒太阳ปู晒太阳และสุดท้ายนะคะก็คือการทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ เราเรียกว่า保持身体温暖保持身体温暖保持身体温暖ตอนนี้เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเรามาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราจะไปก่อนนะ再见。
เด็กๆนำชุดบันทึกร่องรอยเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เปิดไปหน้าที่ 39 ให้เด็กๆดูภาพแล้วเลือกคำที่ประสมสระอีมาเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะ เรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะ เด็กในภาพกำลังรู้สึกเป็นยังไงคะเด็กๆ ดีใจใช่ไหมคะ และคำไหนที่หายไปคะ เก่งมากเลยค่ะ ดอ อี ดี ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เลือกคำที่อยู่ข้างล่างแล้วมาเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะ และข้ออื่นๆเด็กๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ หน้าต่อไปเปิดไปหน้าที่ 40 ค่ะ ให้เด็กๆเลือกภาพสิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้ดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆ แล้วนำตัวเลข 1 ถึง 9 ใต้ภาพมาเขียนลงในช่องวงกลมให้ตรงกับฤดูกาลต่างๆค่ะ ต่อไปเป็นใบงานค่ะ ให้เด็กๆดูภาพว่าน้องโบกำลังทำอะไรอยู่ จากนั้นให้เด็กๆหาผลลัพธ์จากการลบ แล้วเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนำใบงานกลับมาส่งคุณครูด้วยนะคะ
ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดฤดูไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน และการดูแลตัวเองในฤดูต่างๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้เดิมที่เราได้เรียนมาด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆครูการขอความร่วมมือจากเด็กๆช่วยเตรียมอุปกรณ์ได้แก่ กระดาษสี สีอะไรก็ได้นะคะเด็กๆหรือถ้าเด็กๆไม่มีอาจจะเป็นกระดาษ A4 สีขาวก็ได้ค่ะ และกรรไกร กาว สีไม้ หรือสีเทียนก็ได้ค่ะ แล้วเราจะทำอะไรกันนั้นเด็กๆคอยติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูการขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน